ดีสุดคือไล่ฉันออก
มองอะไรอยู่
โอ๊ย
ไอ้ย่าโถ่เอ้ยเออโอ้ย
แม่เจ้าโว้ย นี่มันน้ำอะไรเนี่ย
โธ่ น้ำซุปยาอายุวัฒนะเชียวนะโอ้ตายแล้ว
เละหมดเลยอ่ะ โอ๊ย
ซุ่มซ่ามจริงๆเลย เฮ้ย ฮะ ฮะ
ตาไปบ่นให้คุณย่าฟังนะว่าหนูตั้งใจชนตานะ ตั้งใจเลย
อ๋อ เฮ้ย ผู้กลัว ผู้กลัว พออาหลินมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
ฉันอยู่นี่อยู่ทางนี้ฉันฉันได้ยินแล้ว
พออาหลินผู้กลัวบอกว่ายุ่งอยู่
เฮ้ยอย่าพูดเพ้อเจ้อนะฉันจะไปเดี๋ยวนี้ลงไปแล้ว
โอ้เขาบอกว่าจะไม่มาไม่มาแน่ๆ
อืม
ระวังพื้นลื่น
อืม
อืม อ้าย
กัวซานสวงนี่
ฮะ โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
หน้าไม่อายหรือไงอะ
นายนั่นแหละหน้าไม่อายนี่มันห้องน้ำหญิงเว้ย
ออกไปซะ
ออกทำไมอ่ะนายสิออกไปอ่ะ
แต่ฉันจะออกไปอีท่าไหนเล่า
ฉันไม่ออก
ชิ